คนที่จะมีคู่บารมีได้นะต้องสะสม บุญบารมีร่วมกันมาไม่ใช่น้อย บางชาติก็ยังพลัดพรากกันได้ แต่ใจ ที่ซื่อตรงต่อกันอย่างแท้จริงก็จะดึงดูด ทำบุญทำกุศลอะไรร่วมกันเรื่อยๆใจผูกพันกันก็จะดึงดูดเข้ามาหากันได้บ่อยๆส่วนใหญ่ไม่มีหรอก ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องดู ชาติก่อนหรอกนะชาตินี้ ยุคนี้สมัยนี้เห็นไหมเปลี่ยนคู่กันเป็นว่าเล่นเลย อยู่มัธยมก็เริ่มจับคู่กันแล้ว ผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอะไรนะ จับคู่กัน รักกันมาก อยู่ไปช่วงหนึ่งก็เบื่อหน้ากัน มันไม่ใช่เรื่อง ความผูกพันด้วยบุญด้วยกุศล มันมาเจอกันมันมาพออกพอใจกันด้วยกิเลส ด้วยตัณหาราคะนะครับ นี่ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของวัฏสงสารตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ว่าคนเราที่เจอกันเนี่ยที่ไม่เคยเป็นพ่อแม่ พี่น้องกันเนี่ยแทบไม่มีเลย เราก็ยังไม่ค่อยเกลียดใครนะ อย่างคนที่เราเกลียดนั่นก็คง เป็นพ่อแม่พี่น้องเรามานะไม่รู้จะไปเกลียดมันทำไมมันน่าสงสาร